สวัสดีครับ เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับการตลาดนะครับ วันนี้ผม Thirawat Su วรรณโชตินะครับ รหัส หกห้าสองหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งเก้า นะครับ สาขาวิทยการการจัดการนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของอันที่ห้าแล้วนะครับ เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะมา พูดถึงเรื่องประเด็นอะไรบ้างนะครับผม เราเริ่มต้นกันด้วยคำว่าความหมายของผลิตภัณฑ์นะครับ คำว่าความหมายของผลิตภัณฑ์เนี่ยนะฮะเราอธิบายได้ว่า โดยความหมายของมันในเชิงการตลาดแล้วเนี่ยเราอาจจะหมายรวมถึง สินค้าบริการ แนวความคิดกิจกรรมตัวคนประสบการณ์นะครับ เพื่อใช้ในการแลกเปลี่ยนนะดังนั้นอาจกล่าวโดยรวมได้เลยว่าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นสิ่งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้นะครับ โดยมีผลิตภัณฑ์จะต้องมีประโยชน์ในแง่ของการใช้งานและในแง่ของจิตวิทยานะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ในที่นี้นะอาจจะหมายรวมถึง การสนับสนุนทางด้านการบริการนะครับ เช่นการติดตั้ง การรับประกัน การให้ข้อมูลสินค้า การซ่อมบำรุงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นต้นนะครับ อันนี้นี่คือในเรื่องของความหมายของผลิตภัณฑ์นะฮะ พอเป็นคำว่าผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยเราก็ต้องนึกแล้วครับว่าไอ้ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมีอะไรบ้างหรือ ประเภทต่างๆของผลิตภัณฑ์นะครับ กลุ่มแรกเลยนะครับคือเรื่องของผลิตภัณฑ์เพื่อการอุปโภคบริโภคอันนี้ น่าจะเป็นเรื่องใกล้ตัวของพวกเราทุกคนเลยนะฮะ เริ่มต้นที่ผลิตภัณฑ์สะดวกซื้อนะครับ convenience product นะครับ ประกอบด้วยอะไรประกอบด้วยสินค้าซื้อประจำนะฮะอันนี้ส่วนใหญ่เป็นพวกสินค้าในครัวเรือนนะฮะ คือ ซื้อบ่อยๆซื้อเป็นประจำ อย่างเช่น สบู่ยาสีฟันอะไรพวกนี้คือเราจะต้องมีการซื้ออยู่เรื่อยๆนะครับซื้อเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับ ต่อมานะฮะ สินค้ากระตุ้นซื้อนะครับอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการตลาดอย่างเช่น เราอาจจะเดินห้างหรือ เดินตามสถานีรถไฟฟ้านะครับแล้วก็เจอ การนำเสนอสินค้า ให้กับตัวเรานะครับ แล้วก็ให้โปรโมชั่นพิเศษ ให้ของรางวัลนะครับพร้อมกับซื้อสินค้าแล้วเราเกิดความอยากได้เกิดความต้องการที่จะซื้อณตอนนั้นนะครับอันนี้คือสินค้ากระตุ้นซื้อนะ สินค้าซื้อฉุกเฉินนะอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของเหตุจำเป็นบางอย่างนะครับอย่างเช่น เอ่อเราเกิด ปวดท้องนะครับเราก็จำเป็นที่ต้องหาซื้อผลิตภัณฑ์ ที่เป็นยาละเพื่อรักษาการปวดท้องเราในทันทีนะครับอันนี้คือสินค้าซื้อฉุกเฉินนะครับ อีกอันนึงคือผลิตภัณฑ์เลือกซื้อหรือผลิตภัณฑ์เปรียบเทียบซื้อนะครับ แบ่งเป็นอะไรแบ่งเป็นสินค้าเปรียบเทียบซื้อแบบเดียวกันนะฮะอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของ ขนาดรูปร่าง คุณสมบัติต่างๆเหมือนกันเลยนะฮะแต่ เปรียบเทียบซื้อยังไงคำว่าแบบเดียวกันคือจะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบในเรื่องของราคาละนะครับ หรือต่อมานะคือสินค้าเปรียบเทียบซื้อต่างแบบกัน อันนี้ก็คือจะไปตัดสินใจกันในเรื่องของความแตกต่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ รูปร่างผลิตภัณฑ์นะครับคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ นะฮะความได้เฉลี่ยของผลิตภัณฑ์ต่างๆอันนี้คือ สินค้าเปรียบเทียบซื้อต่างแบบกันนะครับ ต่อไปนะฮะผลิตภัณฑ์เจาะจงซื้อนะครับ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนละก็คือเป็นสินค้าเจาะจงซื้อที่ตรายี่ห้อนะครับ คือตัวผู้ซื้อเองเนี่ยระบุมันอยู่แล้วว่าต้องการสินค้ายี่ห้อใดนะครับ สินค้าเจาะจงซื้อเพราะความเคยชินนะครับ บางคนอาจจะชอบ สบู่กลิ่นเนี้ยยี่ห้อเนี้ยนะครับ ใช้มาแต่เด็กเลย พอโตมาก็ยังใช้อยู่นะครับก็คือเจาะจงซื้อเพราะความเคยชินนั่นเองนะฮะ สินค้าเจาะจงซื้อเพราะคุณลักษณะพิเศษนะครับ อันนี้เป็นต้นนะอันนี้คือ ในกลุ่มแรกเรื่องอุปโภคบริโภคนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ไม่แสวงซื้อนะก็คือ สินค้าเนี่ยเป็นที่รู้จักผู้บริโภคนะครับ แต่ยังไม่มีความต้องการซื้อนะฮะเพราะว่าตัวผู้บริโภคเองเนี่ยก็ยังมีประโยชน์ของมัน หรือต่อมาคือสินค้าใหม่ผู้บริโภคยังไม่รู้จักนะครับอาจจะต้อง มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความรู้จักกับตัวสินค้าใหม่ตัวนี้นะครับ ประเภทต่อมาเนี่ยคือเรื่องของ ผลิตภัณฑ์เพื่ออุตสาหกรรมนะครับ อันนี้จะแบ่งเป็นวัตถุดิบนะครับ วัสดุและชิ้นส่วนประกอบในการผลิตนะครับ ประเภทต่อมาคือสิ่งติดตั้ง installation นะครับ อุปกรณ์ประกอบนะครับวัสดุสิ้นเปลืองบริการนะครับ ก็ อาจจะเป็นการให้บริการต่างๆนะครับที่ ตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคนะครับผม อันนี้คือเรื่องของประเภทต่างๆของผลิตภัณฑ์ ต่อมานะครับเราจะมา เอ่ยถึงเรื่องของการตั้งชื่อตราสินค้าแบรนด์เนมนะฮะ ตราสินค้าเองมันเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์นะครับ ที่สามารถออกเสียงได้เป็นตัวอักษรหรือคำนะ ถ้าสินค้าใดไม่มีตราสินค้าเนี่ยมันก็จะไม่สามารถสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งได้นะครับ ตราสินค้าที่ดีเนี่ยมีปัจจัยประกอบด้วยอะไรบ้างนะ โดยการแสดงลักษณะของผลิตภัณฑ์นะครับอาจจะเป็นการบ่งบอกถึงคุณประโยชน์ของการใช้งานก็ได้นะครับ ง่ายต่อการออกเสียงสะกดและจดจำนะครับ มีลักษณะเฉพาะของตนเองไม่ใกล้เคียงหรือคล้ายคลึงกับคู่แข่งนะฮะจนกลายเป็นว่าเอ๊ะไปลอกกันมาหรือเปล่านะครับ สามารถปรับใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทที่อาจจะมีการพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่องนะครับ สามารถนำไปจดทะเบียนเพื่อให้ได้การรับรองการคุ้มครองตามกฎหมายได้นะครับ อันนี้คือเรื่องของตราสินค้านะครับ ต่อมานะฮะ การบรรจุหีบห่อนะครับ หรือ แพคเกจจิ้ง เนี่ยนะฮะการพัฒนาบรรจุภัณฑ์เนี่ย ก็คือใช้การออกแบบภาชนะบรรจุหรือสิ่งห่อหุ้มสินค้าให้เหมาะสมกับตัวสินค้า นะครับเพื่ออะไรเพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งของตัวสินค้าและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับป้ายสลากนะครับ บรรจุภัณฑ์เนี่ยจะทำให้สินค้ามีความปลอดภัยง่ายต่อการใช้งานง่ายต่อการขนส่ง และที่สำคัญเลยมันมีอิทธิพลกับลูกค้าในการเลือกซื้อสินค้าและกระบวนการตัดสินใจด้วยนะครับ บางครั้งเนี่ย ตัวสินค้าไม่มีอะไรแต่แพคเกจจิ้งน่าสนใจนะครับเฮ้ยดู อย่างเช่นรักสิ่งแวดล้อมเงี้ยนะฮะ ถ้าเป็นสายรักสิ่งแวดล้อมเขาก็อยากจะใช้งาน หรือเป็น อุปโภคบริโภคจะใช้ง่ายนะครับ คนก็จะเลือกซื้อได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้น แพคเกจจิ้งดีๆเนี่ย มีผลต่อการตัดสินใจของผู้บริโภคอย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของการบรรจุหีบห่อนะครับ ต่อมาความสำคัญของป้ายฉลาก มีอะไรป้ายฉลากคืออะไรก่อนป้ายฉลากนี่คือสิ่งที่บ่งบอกลักษณะเฉพาะของตัวผลิตภัณฑ์นะครับ เป็นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้า นะฮะ ซึ่ง ตัวฉลากเองมันจะอยู่ติดกับตัวผลิตภัณฑ์เลยนะฮะข้างขวดข้างห่ออะไรต่างๆก็ดีนะครับก็คืออยู่ติดกับตัวผลิตภัณฑ์นะฮะหรืออาจเป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์หรือบรรจุภัณฑ์เลยด้วยซ้ำนะครับ อาจจะมีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ก็ได้ขึ้นอยู่กับตัวขนาดของสินค้าเองนะครับ และอาจขึ้นอยู่กับปริมาณของข้อมูลที่บริษัทต้องการให้กับผู้บริโภครับทราบด้วยนะฮะ ข้อมูลมีอะไรล่ะอาจจะมีเรื่องของรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ รายละเอียดของผู้ขายผลิตภัณฑ์นะครับอาจจะมีการ จะต้องมีการแสดงตราสินค้าเครื่องหมายตราเครื่องหมายการค้านะครับ ถ้าเป็นอุปโภคบริโภคเนี่ยอาจจะต้องให้ข้อมูลในเรื่องของข้อมูลทางโภชนาการนะครับ เพื่อเป็นส่วนประกอบเพื่อเป็นข้อมูลให้กับลูกค้าที่จะใช้ในการตัดสินใจซื้อ และช่วยในการวางแผนการส่งเสริมการตลาดที่ ตรงใจกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย นะครับ เพราะฉะนั้น ฉลากก็มีความสำคัญนะฮะอาจจะมีสีสันสวยงามอ่านแล้วเข้าใจง่าย อ่านแล้วดูว่าเออ มันมีคุณประโยชน์อะไรนะครับถ้าเป็นอุปโภคบริโภคมีสารอาหารอะไรมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับอันนี้ จึง มีผลต่อการตัดสินใจของผู้บริโภคอย่างแน่นอนนะครับอันนี้คือเรื่องของความสำคัญของป้ายฉลากนะฮะ โอเค อันนี้หลักๆที่เราพูดกันมาเนี้ยมีความสำคัญต่อการตัดสินใจ ของผู้บริโภคหรือผู้ซื้อต่อ ผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งเราสามารถจินตนาการมองเห็นได้ทั่วไปในท้องตลาดเราเลยนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากที่ ติดตามรับฟังข้อมูลของเรากันอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่ห้าแล้ว นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในครั้งต่อๆไปขอบคุณครับ